การที่จะมีสื่อสัมผัสมีญาณในการหูทิพย์ตาทิพย์ได้นั้นมีหลากหลายวิธีการบางคนก็บอกว่าจะต้องมานั่งสมาธิให้นานๆถึงจะได้หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการทำสมาธิเกี่ยวกับการปฏิบัติเกี่ยวกับอะไรอย่างนี้จริงๆหูทิพย์ตาทิพย์เนี่ยในกรณีของอาจารย์เองเนี่ยเท่าที่ประสบการณ์นะอันนี้ส่วนตัวใครจะถูกจะผิดอะไรก็ว่ากันไปแต่ว่าสิ่งที่ผมรับรู้มาหนึ่งคือถ้ามีครูบาอาจารย์มาช่วยเปิดให้อย่างเช่นมีปู่คอยมาเปิดให้นะครับปู่ลงมาทำพิธีให้เปิดตานะเปิดตาเปิดหูนะครับเปิดปากในเรื่องนี้ปากวาจาสิทธิ์หูทิพย์ตาทิพย์ต่างๆนี่คือทางเลือกทางหนึ่งของคนที่จะสามารถทำได้แต่ไม่ใช่ว่าจะปู่ทำให้แล้วจะเหมือนกับว่าเป็นผู้วิเศษทันทีทันใดไม่ใช่เพราะบางที การที่เห็นแบบนั้นหรือการที่ได้รับรู้ได้ยินอย่างนั้นมันเป็นแค่บางคนเท่านั้นบางคนที่เป็นเพราะเนื่องจากว่าปู่เขามองว่าบารมีของแต่ละคนไม่เหมือนกันมันต้องถูกฝึกมาด้วยและมันต้องมีของทุนเดิมมาด้วยจากอดีตชาติหรืออะไรก็ตาม คนไหนที่เป็นมีความเป็นมีเซนส์มาแต่แรกอยู่แล้วจะเสริมเข้าไปได้ด้วยดีมากขึ้นคนที่ปฏิบัตินั่งสมาธิทุกวันนั่งสมาธิบ่อยๆเพื่อที่จะเพ่งกสิณเพื่อให้ได้ตาทิพย์หูทิพย์หรืออะไรก็ตามอันนี้ก็จะเป็นจากถ้าคนไหนที่มีทุนเดิมจะเพิ่มเติมในส่วนนี้ได้ง่ายขึ้นนะครับส่วนถ้าใครที่ไม่มีและพยายามฝึกในปัจจุบันตอนนี้คุณอาจจะไม่มีก็เป็นได้แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งคุณปฏิบัติไปเรื่อยๆนะครับมีการทำสม่ำเสมอมันก็มีลู่ทางเหมือนกันไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ต้องมีความตั้งใจคือหมายความว่ามันก็เหมือนกับจะต้อง มีครูบาอาจารย์คอยชี้แนะกับการฝึกอันนี้ด้วยไม่ใช่ว่าฝึกไปเองทำเองอย่างเดียวคือครูบาอาจารย์ณที่นี้เนี่ยอาจารย์นั่นหมายความว่าไม่ใช่แค่เพียงเฉพาะแค่เป็นมนุษย์เป็นคน แต่อาจจะเป็นในส่วนของนิมิตในความฝันในการปฏิบัติเพราะท่านบางทีก็จะมาในรูปแบบนี้เช่นเดียวกันอย่างตอนที่อาจารย์บวชเจ้าวาดที่มรณภาพไปแล้วท่านก็มาสอนเราในตอนที่ขณะที่เราบวช มาพูดข้างๆหูว่าให้นั่งสมาธิแบบนี้สอนการนั่งสมาธิแบบนี้มันทำให้เราได้รับรู้ว่าโอเคสิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ทำอยู่แบบไหนที่จะสามารถไปไวขึ้นและสามารถตรงได้ตามตำแหน่งคือถ้าเขาสื่อให้เราได้อย่างนั้นหมายความว่าหูเราได้ยินอย่างนั้นได้นั่นหมายความว่าเราก็มีทุนเดิมของเรามาพอสมควรเหมือนกัน